สวัสดีเจ้า แม่แอนนี่ชวนแซ่บแบบเมียงๆ มาแหมแล้วเจ้า มาเยียะหยัง มาเยียะหยังวันนี้ แก๊สหมดสู เป๋นวิถีคนดังแหมแล้วเจ้า วันนี้แก๊สหมด ควันจุ้งๆ นี่คืออะไรคะ ต้มหน่อไม้ส้มเจ้า วันนี้จะยำหน่อไม้ส้มนะเจ้า จะยำแบบผัดๆ นะเจ้า ตี้จะบ่เอามาโซะใส่ในครกตวยกั๋นนะเจ้า เครื่องปรุงของเฮาวันนี้ก็มีต๋ามนี้เลยเจ้า พริก หอมขาว หอมแดง กะปินะเจ้า ใผจะเติมน้ำปลาร้าก็ได้นะเจ้า ผักตี้ใจ๊อุยวันนี้ก็จะมีก้อมก่อกับหอมป้อม ก้อมก่อนี่ก็จู้เปิ้นเลยเจ้า หน้าฝนนี่งามขนาดเจ้า เฮาก็มาดูมาใจ๊เป๋นครั้งเป๋นคราว หน่อไม้ส้มนี่ถ้าจะหยิบผิดแหมแล้วเจ้า สีเป๋นโคบเป๋นคาบโทรู้ว่า บ่ล้างเป๋นขวดตี้เยียะไว้แก๋งแหมฮู้สู จ้างมันเต๊อะ อ้อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตักมันออกมาไว้แบบนี้เน่อเจ้าทุกคน แง่นน้ำแง่นหยังมันออก พริกก็ต๋ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ต๋ำหื้อดูเน่อเจ้า อุปสรรคอย่างใหญ่หลวงเลยเน่อ แม่แอนก็จะตำหอมขาวซอยหอมแดงไว้นะเจ้า ผักกะทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว หูดๆ ซอยๆ เรียบร้อยหมดแล้วนะเจ้า หอมขาวหอมแดงนั่นแม่แอนจะเอาไปจาวเหียก่อนนะเจ้า จาวในน้ำมันแบบนี้นะเจ้า เอาหอมแดงลงไปก่อน เพราะมันสุกยากกว่าหอมขาวนิดหน่อยเนาะเจ้าเนาะ เฮาก็จาวไปเลยเจ้า เป๋นจาใดพ่อง ตางใดฝนตกนะเจ้า พายุบัวลงบัวลอยนั่นนะเจ้า ร้ายกาจซะจริงๆ หลายพื้นที่น้ำท่วมขนาดนักเลยเจ้า แต่บ้านแม่แอนบ่ท่วมเน่อ ถ้าบ้านแม่แอนท่วม ตังลุ่มจ๋มบาดาลหมดเลยเจ้า เพราะบ้านแม่แอนมันเป๋นเนินจ๊อกป๊อกเนาะสู นี่ พอหอมแดงได้ตี้ได้ทางแล้ว ใส่หอมขาวลงไป รอกั๋นแหมสักกำ ถ้ามันเหลืองดีงามแล้วก็เอาน้ำพริกตี้เฮาตำไว้ลงไปผัดแบบนี้เน่อเจ้า ใผจะใส่เหยาะน้ำฮ้าก็ได้นะ แต่วันนี้แม่แอนบ่ใส่นะเจ้า เพราะมันมาแบบสไตล์ผัดๆ เน่อเจ้าทุกคน แม่แอนก็จะผัดเครื่องลงไปแบบนี้เลยกับหอม วินาทีนี้คือหอมฟุ้งเต็มบ้านเต็มเฮือนเลยเจ้าทุกคน ใผตี้อยู่เรือนก็จะเหม็นเหียน้อยเนาะ บ่มีใผอยู่แล้ว บ่าเดี่ยวเซาะหาแม่มานยากยากนะเจ้าทุกคน แต่ก่อนนี่แม่มานนักๆ เนาะ บ่าเดี่ยวนี้ โอ้ บ่ใค่ล่ำหันเนาะ โด ว่าไปแผวปู๊น อันนี้พอเฮาผัดหื้อมันหอมแล้ว เฮาก็เอาหน่อไม้ส้มตี้เฮาต้มไว้นะเจ้า ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ผัดไปเลยเจ้า ปรุงรสเน่อเจ้า ปรุงรส ใผสะดวกใส่ปลาร้าก็ใส่เน่อเจ้า แต่แม่แอนใส่ตึกกะปิเจ้า แล้วก็ผงนางฟ้ากาแม่ใหญ่สูเจ้า รสดี แล้วก็ซีอิ๊วขาวเน่อเจ้า ตี้แม่แอนใส่ลงไปแค่นี้เอง ถ้าใผจะเยียะแบบเมียงๆ เปิ้นจะเอาไปโซะในครกเนาะ กับน้ำพริก แล้วก็เอามาจาวแบบนี้นะเจ้า อันนี้ก็จะมีความทุลักทุเลเนาะ เพราะว่าเต๋าอั้งโล่มันก็สิมื่นเด้อสู ปลอดปอดแจ๊ดไปอะละเจ้า สุกได้ตี้ได้ทางแล้ว ผักตี้เฮาจะใส่ในวันนี้ก็อย่างตี้บอกเจ้า ก้อมก่อ หอมป้อม ต้นหอม กับนี่นะเจ้า เฮาก็ผัดไปหื้อมันผักยุบได้สักครู่ ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ข้าวตอนวันนี้เมนูผัวเจ้ามักแหมแล้วเจ้า ตี้บ่ใส่จิ๊นเพราะหยังฮู้ก่อ เพราะว่าผัวเจ้ามักแบบ ยำลวงอี้เนาะว่า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ ยำหน่อไม้ส้มแม่แอนจะคั่วแบบแห้งๆ แบบนี้เลยเจ้า นี่คือดอกผักพายนะเจ้า ไฮไลท์ในวันนี้ ได้มาจากกาดแม่ใจในวันนั้นนะเจ้า นี่ตี้เฮาไปต๋ามหากั๋นในวันนั้น แล้วก็ผักหนองเจ้า บะเขือจ้อ บะเขือจี บะเขือแจ้ บะเขือหวาน บะเขือหืน มีหั้นหมดนะเจ้า แล้วก็มะแข้ง อันนี้แม่แอนจะเอาไปจี่หื้อก่อนเด้อเจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากิ๋นข้าวตอนตวยกั๋นเจ้า ได้เวลากิ๋นข้าวตอนแล้ว เที่ยงแล้วนะจ๊ะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ ยำหน่อไม้ส้มเหมาะขนาดเจ้า